พี่ใส่ลุงก่อน
ที่ยายุ
โอเค พี่ใส่น้ำ
ที่ทาน้ำ
โอ้เก่งมากเลย ป้ามาขิงหลานฉันนะใครอย่ามาขิงหลานฉันนะ
วัน
นี้สองสาวมาในธีมอาหมวยค่ะ ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะคะ ทรงผมจัดเต็มค่ะ ทั้งชุดทั้งทรงผม อาหมวยชัดๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ไม่ต้องดูที่หน้าตานะจ๊ะทุกคน น่ารักสุดๆไปเลย วันนี้นะคะ เจเจจะมาโชว์ความสามารถพิเศษค่ะทุกคน แม้ว่าเจเจจะยังพูดไม่ชัดแต่ก็เข้าใจทุกอย่างนะคะทุกคนค่ะ และวันนี้นะคะ เจเจไอวาของเรา advance มากๆค่ะ แม้จะยังพูดไม่ชัดนะคะ แต่ก็ร้องเพลงได้แล้ว และวันนี้เจเจของเราก็จะมาโชว์ร้องเพลงค่ะ เพลงก็ไม่ใช่เพลงไทยด้วยนะ เป็นเพลงภาษาอังกฤษด้วย เครดิตจากป้าปูค่ะทุกคน น่ารักสุดๆไปเลย
ตาหนู
พี่ฟ้า
พี่ฟ้า
เอ้ยพ่อพ่อ
โอ้ผู้ไหน
โอ้ยอยู่ไหนเรียกก่อนสิเรียกเลยพ่อพ่อ
พ่อพ่อ
เออมามี
ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อมาแล้วมามีกันมามี
โอ้ไปแล้ว
มามีกัน
มามี
มามี
มามีเยอะแยะ
ค่ะ นี่ fashionista นะคะทรงผมวันนี้ ผม เป็นไง อันนี้ผมจริงนะ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะคะว่าจริงไม่จริง ฮะพี่ฟ้าเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะคะว่าจริงไม่จริง
เป็นไร ไม่ใช่แล้วนะ
ไอวาสวยไหมคะ ไอวาชอบไหมคะ ไอวาหนูชอบไหมลูก
ใช่
เรียกป้าปุ๊กก่อน
เจ้
ป้าปุ๊ก
ป้าโบ
อะไรป้าโบป้าปุ๊กก่อนคะ ป้าปุ๊ก พี่ใส่ลุงก่อน
ที่ยายุ
โอเค พี่ใส่น้ำ
ที่ทาน้ำ
โอ้เก่งมากเลย ป้าปุ๊ก
ป้าโบ
พี่ป้านุช
ตาหนู
พี่ฟ้า
พี่ฟ้า
เอ้ยพ่อพ่อ
โอ้ผู้ไหน
โอ้ยอยู่ไหนเรียกก่อนสิเรียกเลยพ่อพ่อ
พ่อพ่อ
เออมามี
ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อมาแล้วมามีกันมามี
โอ้ไปแล้ว
มามีกัน
มามี
มามี
มามีเยอะแยะ
ค่ะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวปุ๊กจะอัดตอนหนูร้องเพลงนะ ให้ชาวโลกเขารู้นะลูก
นะโบเลย
นะโบละลูกนะโบก่อน
แต่ป้าโบตอนนี้
นะโบ นะโบก่อน ไอวานะโบ อ่ะร้องเพลง อ่า
ก็คือไม่ต้องเรียก อย่าเรียก
อืม
Turn off
เป็นไงหลานฉันเก่ง ไม่พูดอะไรเยอะจ้ะร้องเพลง ร้องเพลงฝรั่งด้วยนะ
ทางออก อุ้ยหล่นแล้ว
อย่ามาขิงหลานฉันนะใครอย่ามาขิงหลานฉันนะ อืม อ่า อ่า
เดี๋ยวนะผู้หญิงให้เงินก่อน